เอาละสวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันใน Battlefield สองพันสี่สิบสอง นะครับ อ่าซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่น ตื้อ เปิดมาก็ เรียบร้อยเลย โอเคฮะวันนี้ผมจะมาเล่นปืน เอ็ม หนึ่ง Garand นะฮะเป็น น่าจะเพิ่งเข้าเกมนะคิดว่าน่าจะเพิ่งอัปเดตเข้าเกม ผมก็ไม่เล่นนานแล้วผมเพิ่งกลับมาเล่น ผมจะเล่นคู่กับตัวละครอ่าเปียกนะเอาไว้ อ่าสแกนหาศัตรู เล่นแบบ aggressive แต่จะคิวได้ไหมไม่รู้ อืมเป็นไงล่ะ โอ้กระสุนหมด ซึ่งโหมดที่ผมเล่นในวันนี้นะฮะเป็นโหมด อ่า Conquest นะทุกคน โหมด Conquest มันจะได้ยิงกันนัวๆดีนะ โอ้โห ยิงมันมาก เอ็ม หนึ่ง Garand คือปืนมันก็ค่อนข้างแรงนะ damage เจ็ดสิบใช่ไหม ใช่ปืนมัน damage เจ็ดสิบนะเป็น อยู่ประเภทเดียวกับพวก ดี เอ็ม อาร์ เนาะต้องบอกก่อนนะว่าผมไม่ค่อยเล่น ดี เอ็ม อาร์ ในเกมนี้นะ ส่วนใหญ่ที่ผมเล่นก็เป็นพวกแบบ เอส เอ็ม จี Assault Rifle แล้วก็ ฉีกไป sniper เลยนะ ดี เอ็ม อาร์ ไม่ค่อยได้เล่นเลยอะก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้ว ดี เอ็ม อาร์ ตัวอื่นมันดีมากน้อยแค่ไหนนะแต่ว่ารู้สึกว่าเอา เอ็ม หนึ่ง Garand มาเล่น เอา เอ็ม หนึ่ง Garand มาเล่นในนี้มันมันฮาดีอะ เอาปืน เอาปืนสมัยสงครามโลกมาเล่นในสงคราม ไอ มันจะยิงโดนได้ยังไงอะ สองศูนย์สี่สองนะ มันฮาดีเวลาเรายิงคนได้อะ มันแบบอุ๊ยโดนยิงด้วย เอ็ม หนึ่ง Garand เหรอ เฮ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งไปเรียบร้อย แล้วก็เหตุผลที่ผมเล่นอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันมี quest ให้เล่น เอ็ม หนึ่ง Garand พอดีนะ เป็น quest อ่า Battle Pass เนาะ ฆ่าให้ได้สิบห้าตัวด้วย เอ็ม หนึ่ง Garand โอ้โห เล่นยังไงเนี่ยรถถังดักขนาดนี้ เรียบร้อย โอ้ยยิงไม่โดน จบแล้ว เอ้ยปืนมันดีดนะยิงสูงไปหน่อย ระยะใกล้มันยิงยากอยู่นะ ต้องน่าจะต้องเล่นระยะใกล้น่าจะโอเคนะ โอ้ตายสำคัญว่าแล้ว ว่าเห็นอะไรแวบๆแต่แค่ไม่ได้สนใจตัวมันดำ ผมอยากยิงตรงนั้นมากเลยอะ ไม่น่ายิงได้อะ เอ็ม หนึ่ง Garand จะยิงไกลอะไรขนาดนั้น พี่ก็เทพเกิน นะฮะ ไล่ล่าแล้วผมก็จะโดนสไนยิง โอ้โอ้ไม่เห็นมีตัวอะไรเลยแถวนี้ มีแต่สไน มีแต่สไน มามาเจอกับ โอ้โหฝั่งนู้นก็มี อืม ผมมาลงจุดที่มันนัวๆหน่อยดีกว่า จะได้มีตัวให้ยิงเล่น อ่า โอ้โอ้ อืมโอ้โอ้ โอ้โอ้ skill การเล็งเป็นศูนย์ โอ้ มาอีกรอบ โอ้ โอ้รถรถถังอยู่ข้างหน้าเลย เราไม่สามารถดันขึ้นจุด C ได้เลยแต่ว่าอย่างน้อยก็ได้เปรียบนะ คง C ไว้ให้ได้ เราก็จะชนะแล้ว ชนะโดยที่ เอาคิวแทบไม่ได้ มา เล่นตัวล่าแต่ว่าล่าไม่ได้ เล่นทำไมก่อน อืม มันยิงไม่ทันปืนเร็วจริงๆวะ น่าจะต้อง น่าจะต้องเล่นซุ่มๆนิดๆไม่ aggressive มาก เท่าไหร่ มา โอ้ ชีวิต มา ไม่มีเลยเหรอ อ้าวตายหมดแล้ว โอ้ใช่อ่านั่นเพื่อนนั่นเพื่อนมาลุยกันหน่อยอีกสักตั้งหนึ่ง ไกลเกิน แถมอยู่หลังเข้ามาอีกต่างหากตัวนั้น เออยิงไม่โดน แมง ยิงออกไปหกนัดโดนนัดเดียว อ๋อด้านขวาเข้าอีกต่างหาก มา มันยิงไม่ทันว่ะ เอ็ม ห้า เอ สาม Assault Rifle ด้วยความที่ไม่ค่อยได้เดียวมา skill กากมาก แต่อย่างน้อยขอสิบห้าตัวสิบเอ็ดละ ขอสิบห้าตัว ขอสิบห้าตัวก็จะเสร็จ อ่า Battle Pass Quest อือหือ อ้าว โอ้โห เพื่อนเราเข้ามาข้างใน มาเราจะยึด ซี สอง คืน เลยไม่มีตัวให้เล่นเลยทีนี้ นั่นไง เรียบร้อยเต็มหัว ยิงทะลุควัน อ่ามันตายไปแล้ว เพื่อน ใจเย็นเพื่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งท้อเพื่อน ฉันมาช่วยแล้ว เออไปเลย เอ้ย ยิงหมดแม็กกว่าจะตายโดนแค่สองเม็ด skill โอ้ aiming เป็นศูนย์ เฮ้ย เออเป็นไง เหมือนมัน ping ping หน่อยๆด้วยวะรู้สึกรู้สึกอย่างนั้นนะ รู้สึกเหมือนมัน ping ping หน่อยๆ หรืออาจจะคิดไปเองอาจจะแค่เรา skill กากเองเฮ้ยสิบสี่แล้วว่ะทุกคน สิบสี่แล้ว เกิดไหนนะเกิดนี้ดีกว่า โอ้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  เจ็บปวด ไม่มีเลยแถวนี้ อ่า เออ โดนปามีดใส่ มัวแต่กด มัวแต่กดอัดคลิป เรียบร้อยเลยโดนปามีดใส่เลย รู้งี้อัดยาวๆแล้วค่อยไปนั่งตัดดีกว่า แต่ไม่เป็นไรผมขี้เกียจตัด ผมก็จะเล่นแบบนี้แหละ ก็คือ กดหยุดกดอัดกดหยุดกดอัดเรื่อยๆ มาต้องมีสักตัวดีแถวนี้ โอ้โหไม่ได้มีแค่ตัวเดียวด้วยสองตัว เอ็ม หนึ่ง Garand หลอย โดนไหม ไม่น่าโดนง่ายๆ เฮ้ยโดนโดนโดนไปสองเม็ด เรียบร้อย ได้ Damage Assist เป็นไง โอ้โหปืนมันใช้ได้อยู่นะ เอ็ม หนึ่ง Garand ของจริง เฮ้ย มันมาไงอะ โอ้ แหม อยากจะเอาเขาไปหน่อย สิบสี่ยังฆ่าไม่ได้เพิ่มอีกตัวเลย damage assist ไม่นับ อีกตัวก็จะเสร็จ quest แล้วเฮ้ย อะไรอะโอ้โหเฮลิคอปเตอร์ เพื่อนชุบหน่อยฮะเพื่อนอยู่ใกล้เพื่อนชุบหน่อยฮะ เพื่อนชุบหน่อยฮะเพื่อนอยู่ใกล้ เปิดก็ได้ มาข้างในกำลังโดนยึดขึ้นอีกแล้ว สี่ร้อย สองร้อย แผนที่อยู่ตรงขวา สแกน อ้าว ตายไปแล้ว มันได้ตายไปแล้ว เฮ้ย เอ้า แล้วเมื่อเมื่อกี้ชุดมันไม่สแกนว่ามันอยู่ตรงนั้นน่ะ อะไรวะ อ๋อ น่าจะปิง โอ้ ชีวิต เล่นแบบปิงปิง ชุดไม่สแกน เพิ่งมาสแกนตอนกูตายแล้ว เฮ้ย นั่นไง โอ้ โอ้ ชุลมุนชุลเก ชุบหน่อยฮะ โอเคฮะ ขอบคุณฮะ ปาควันก่อนอย่างแรก โอ้ แล้วก็ตาย ขออีกตัวเดียว ก่อนจบแมช ตัวเดียวเท่านั้น เฮ้ย ด้านหลังนี้ เออ ยิงแบบไม่สโคป เฮ้ย ข้างในกำลัง reload อยู่ แม่งก็ reload ช้าด้วยนะ ใจเย็นเพื่อน ใจเย็นเพื่อน รถถังยิง โอเคฮะ ระหว่างแมตช์เรามา พักผ่อนทำปกคลิปกันหน่อยดีกว่า reload cap cap ภาพ cap ภาพ สวยๆ งามๆ โอเคฮะ เราไปช่วยเพื่อนต่อ เราเอ้ย เราสิบห้าแล้วนี่หว่า เฮ้ย เสร็จยังวะ สิบห้าคิวแล้ว ไม่รู้ ทำไปต่อเผื่อมันยังไม่เสร็จ ลืมดูเลย ทุกคนคิดว่าผมจะยิงตัวข้างบนนั้นได้ปะ อ้าว ตายแล้วมันตายก่อน โถ เฮ้ย เซอร์แดนบินลงมา เฮ้ย เฮ้ย ขอสแกนหน่อย เฮ้ย เออ เต็มหัว ไอ้น้อง ใช่ฮะ เราจะออกไป ออก ออกไปสู้ แต่มันอยู่ข้างหลัง ได้แต่ช็อต จังหวะแย่ๆทุกช็อต เพื่อน เพื่อน แข็งใจไว้ โอ้โห เครื่องบิน เฮ้ย มีใครอยู่ใกล้ไหมเนี่ย ไม่มี โอเค เกิด จบเกมแล้ว quest เสร็จไหมนะ อืม เราได้ไป สิบเจ็ด kill ก็ ก็ถือว่าไม่แย่มั้ง ไม่แย่มั้ง อยู่อันดับ สิบเจ็ด ด้วย ก็โอเค สำหรับแมตช์ อ่า หกสิบสี่ วี เอส หกสิบสี่ ไม่แย่ ไหนดู squad เราสิ เอ้ย Marksman Rifle Kill สิบหก เลยว่ะ ได้สีทองด้วย Career Best Armageddon เฮ้ย squad อยู่ที่หกก็โอเคนะ ไหนมาดู เสร็จไหม quest อะ เดี๋ยวนะ อ๋อ นี่ไง Kill with Marksman อ๋อ ไม่ใช่ <laughs> Kill with Marksman สิบห้า ตัว แต่ถ้า kill ด้วย เอ็ม หนึ่ง Garand มัน double โอ้โห นี่จริงๆแล้วแม่งได้เอ่อ สามสิบแต้มเลยนะ โอเค ผมได้ อ่า เงินเติมฟรีมานะ ผมจะซื้อ Premium Battle Pass ไปเลย confirm จริงๆ ผมได้ฟรีแค่ร้อยเดียวเนาะ แต่ว่ามี สี่ร้อย อยู่แล้วจากที่เคยเล่นไว้ก่อนหน้านะ ไม่เคยซื้อ Battle Pass เกมนี้เลย มาซื้อตอนที่เกมมันไม่ค่อยมีคนเล่นแล้ว มี cutscene ด้วยนะ โอ้ มี cutscene ด้วยว่ะ มันเหมือนเป็นคลิปที่อัดไว้แล้วก็เอาชื่อเราไปใส่เฉยนะ โอเค เราก็อีกสามเวลก็ไม่ยาก นะ แล้วเราก็ได้คืนมาอีกสี่ร้อย ไม่ต้อง pass หน้าก็รออันฟรีแล้วก็ค่อยกดซื้อ อีกรอบ นะ ปลดล็อกหมดแล้ว สกง skin ปืนจริงๆก็ ถามว่า skin สวยไหม สำหรับผมก็ ก็เฉยๆนะแต่จริงๆแล้ว skin ปืน มันเป็นแบบออกแนวธีมๆสีแดงๆเนาะขาวๆ แต่ว่าผมชอบพวกลายสีเขียวนี่นะ ลายหัวกะโหลกสีเขียว สวยดี แต่ว่า skin ปืนสีนี้ก็เฉยๆนะ นี่ เอ็ม หนึ่ง Garand ปลดล็อกตอนเวลสิบห้า โอเคฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบลงไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม